ตอนทารกหลังลูกกรง ทุกคนมาที่นี่ด้วยเหตุผลนานาประการ และหนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุเพียง1 ขวบ ตอนที่แม่ของเด็กถูกจับไม่มีใครดูแลเขา เขาจึงต้องมาอยู่ในคุกกับแม่ของเขา เธอมีความผิดข้อหาต้มตุ๋น หลังจากสามีเธอต้องล้มละลาย สถานการณ์จึงทำให้เธอตกที่นั่งลำบากเช่นนี้ หนูน้อยซึ่งไม่รู้เรื่องความเจ็บปวดของแม่ จึงไม่จำเป็นต้องอายใครเมื่ออยู่ในคุกกับแม่ของเขา เขายิ้มแย้มหัวเราะและเล่นอย่างมีความสุข
จังโฮ ขอแม่กอดหน่อยได้ไหม มานี่เร็วลูก มามามาเร็ว โอ้โหไม่ร้องนะลูก จังโฮ คนเก่งไม่ร้องนะ นิ่งซะ นิ่งซะ
หนูน้อยง่วนอยู่กับการวิ่งเล่นกวักไขว่ไปทั่วเรือนจำและยังโปรยยิ้มให้กับนักโทษที่เศร้าและสิ้นหวัง
คุณใจดีกับแกมากเลยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะคะ
บางครั้งผู้คุมจะผลัดกันพาหนูน้อยไปนอกเรือนจำและซื้อขนมให้
มีขนมสายไหมด้วย
แม่ครัวซึ่งอยู่ในโรงครัวก็จะเป็นคนทำหน้าที่อุ่นนมและป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับหนูน้อย
อาหากินซะนะอาอาม
ด้วยเหตุนี้ ทุกคนจึงได้เรียนรู้ว่า แม้ในสถานที่ที่ทุกคนท้อแท้สิ้นหวังและหมดอาลัยตายอยาก แต่ที่นี่ก็ยังมีความรักความเมตตาอยู่เช่นกัน
โอ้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 หลับซะนะลูกหลับนะลูกแม่โอ้โอ้
หนูน้อยซึ่งเป็นเด็กหลังลูกกรงหลับพลอยอยู่ในอ้อมแขนของแม่โดยที่สีหน้าของเขาสงบสุขที่สุด